มีคลิปแต่จริงๆ อยากจะถามความรู้สึกสักนิดนึง หรือจะให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมพี่น้องประชาชนเมื่อวานเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะคะ ถามพี่เทิดก่อนได้ไหมพี่พันธ์
อ๋อนี่ไปก่อนไป
อ่า <laughs> ดูนี่
<laughs> เดี๋ยว
มาให้กำลังใจเพื่อนหน่อยสิ
ก็ คือจริงๆแล้วการชุมนุมเมื่อวานนี่ก็เมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ความจริงแล้วก็ต้องถือว่าเป็นการชุมนุมซึ่งมีข้อดีมากนะ
อืม
และก็สะท้อนให้เห็นถึงการรวมพลังของพี่น้องประชาชนที่ มีความไม่พอใจรัฐบาล
ค่ะ
ผมคิดว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ก็ดีหรือว่ากระทั่งท่านนาวากาศตรีประสงค์ที่ได้รับเชิญไปเป็นที่ปรึกษาหรือไปร่วมด้วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ดีแล้วก็หลายๆคนที่ไปขึ้นเวทีหรือไปร่วมการชุมนุมนะ ทุกคนผมก็เข้าใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะนำพาประชาชนเข้าสู่การเคลื่อนไหวการต่อสู้ เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนในประเทศมีความไม่พอใจ อาการบริหารประเทศของรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างไร
ค่ะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์สร้างความเสียหายกับประเทศอย่างไร ความเอาจริงเอาจังหรือความมีจุดยืนที่จะยืนอยู่ตรงข้ามกับความไม่ถูกต้อง หรือการปกครองโดยระบอบทักษิณนะผมคิดว่าเป็นความกระตือรือร้นเป็นความมุ่งมั่นของ ทุกคนนะ
ค่ะ
ทั้งประชาชนที่มาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นการที่พลเอกบุญเลิศยอมเสียสละตัวเองมาเป็นตัวเป็นผู้นำเพื่อที่จะประสานรวมพลังประชาชนต่างๆมาร่วมชุมนุมนั้นนะ มันก็เป็นความตั้งใจที่ดีของท่านนะที่ยอมเปลืองตัวยอมเสียสละมาร่วมแล้วก็ทำให้เกิดภาพการรวมตัว
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าพันธมิตรประชาชนเนี่ยก็ให้ความเป็นอิสระ และให้เกียรติกับการจัดการชุมนุมของกลุ่มชุมนุมเหล่านี้
ค่ะ
และก็ได้ประกาศชัดเจนว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการชุมนุมไม่ได้สนับสนุนเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตัวเองแต่ก็ไม่ขัดขวางการที่ประชาชนจะไปแสดงออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดบรรยากาศของการรวมตัวของประชาชนค่อนข้างที่จะคึกคักเข้มแข็งนะครับว่าพร้อมเพรียงกันเรียกก็สามารถรวมพลได้พอสมควร แล้วก็ สร้างความสนใจให้กับทั้งสื่อภายในประเทศและต่างประเทศหรือวงการการเมืองระหว่างประเทศวงการทูตต่างๆก็ให้ความสนใจการชุมนุม แต่ก็ต้องยอมรับว่าการจัดการชุมนุมของคณะ องค์การพิทักษ์สยามเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นั้น ก็อาจจะยังมี บทเรียนมีจุดอ่อนมีข้อบกพร่อง แต่จุดบทเรียนจุดอ่อนข้อบกพร่องนั้นจะเป็นประโยชน์อันมหาศาล นะฮะจะเป็นคุณค่าอันสำคัญยิ่งสำหรับประชาชนนะซึ่งขณะนี้กำลังกองทัพหลวงแท้จริงก็คือพันธมิตรประชาชนยังไม่ได้ออกไป แต่การนำโดยองค์การพิทักษ์สยามมันมันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรจากการต่อสู้ได้รับบทเรียนไม่น้อย ซึ่งก็ อยากจะให้กำลังใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่ออกมาร่วมชุมนุมในเมื่อวานนี้ อย่าไปคิดว่าเป็นการต่อสู้ที่พ่ายแพ้ เป็นการชุมนุมที่ทำให้เราได้เห็นจุดอ่อนและจุด สำคัญหลายอย่างของรัฐบาลนี้เห็นท่าแท้หลายเรื่องของรัฐบาลนี้และจะเป็นบทเรียนและจะเป็นคุณค่าที่สำคัญสำหรับการต่อสู้การต่อสู้ของประชาชนยังอยู่
ถูก ค่ะ
และพวกเราพันธมิตรประชาชนก็ยังอยู่ และพี่น้องประชาชนที่เป็นพันธมิตรที่ไปร่วมก็ยังอยู่และก็ยังมีกำลังใจ และก็ได้รู้บทเรียนจากการต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วว่าถ้าจะมีการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นเขาจะกำหนดบทบาทหรือกำหนด การดำเนินงานของเขาอย่างไรเขาจะเข้าร่วมกับองค์กรไหนผู้นำอย่างไรเนี่ยมันจะมีบทเรียนสำหรับเขาซึ่งอันนั้นก็เดี๋ยวไว้เรามาพูดกันในรายละเอียดอีกทีว่า
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ในการต่อสู้ครั้งนี้ประชาชนได้รับบทเรียนอะไรบ้าง
ค่ะ
ได้รับชัยชนะได้รับการศึกษาอะไรบ้างถ้าจะมีข้อแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
และข้อวิพากษ์วิจารณ์ติชมเพื่อให้การ
อืม
รวมพลังของประชาชนมีความเข้มแข็งและมุ่งไปสู่ชัยชนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างเด็ดขาดแท้จริงนั้น
ค่ะ
เราควรจะมาปรับขบวนอย่างไร
อืม
มาสรุปบทเรียนอย่างไรมากำหนดท่าทีทิศทางอย่างไรอันนั้นจะเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราจะได้พูดคุยกันต่อไป
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงสองของรายการคงจะได้พูดต่อแต่ว่าช่วงนี้ยังพอมีเวลาพี่
นะฮะ
อ่า
เทิดอยากจะให้กำลังใจหรือ
อ่ะ กับ
อยากพูดอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมคะ
ฮะ คืออยากให้กำลังใจนี่ครับว่า <coughs> การต่อสู้ครั้งนี้ผมว่าเป็นการต่อสู้ของการเมืองภาคประชาชน ได้ประกาศ ชัดเจนว่าหนึ่งไม่เอานักการเมือง ใช่ไหมครับชัดเจนที่สุดเลยไม่เอานักการเมืองเพราะเห็นว่านักการเมืองเนี่ยคือตัวปัญหาของประเทศคือนักการเมืองเนี่ยสร้างปัญหาประเทศเนี่ยมากมายอันนี้ก็รู้ทีนี้เราจะเห็นว่าการต่อสู้นี้อยากจะให้กำลังใจเสอายนะ ผมถือว่าเสอายออกมาเป็นผู้นำเนี่ยเป็นการเสียสละและกล้าหาญและมีความรับผิดชอบสูงมากในการครั้งนี้เพราะได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาแล้วเพราะว่าทางเสอายนี้ได้ประเมินผิดมากเลยที่ว่าประเมินผิดประเมินผิดความโหดร้ายของเขาเนี่ยว่าเขาจะไม่ทำกับประชาชนอย่างนี้
ค่ะ
เขายังคิดว่าเขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยเขายังคิดว่าเขาเห็นเป็นคนไทยด้วยกันคนจะไม่กล้าทำร้ายคนไทยขนาดนี้แต่การประเมินความโหดร้ายของการนั้นผิดเราต้องรู้ว่าพวกนี้ได้อำนาจรัฐมาจากการเผาบ้านเผาเมืองนะครับตามทฤษฎีเลยได้อำนาจรัฐมาจากความรุนแรงเผาบ้านเผาเมืองเขาจะต้องรักษาอำนาจรัฐไว้ด้วยความรุนแรงเหมือนกัน เราจะเห็นเขาถึงไม่สนใจประชาชนเลยเขาถึงใช้ความโหดร้าย เข่นฆ่าประชาชน
ค่ะ
ผมก็พูดมาก่อนแล้วว่าหนึ่งเราเห็นว่าบ้านเมืองเราตัวนี้เขาประกาศชัดเจนว่าเขาเป็นขี้ข้าทักษิณ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าคนขึ้นมีมีอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโจรในเครื่องแบบมาทางนั้นโดยเฉพาะตำรวจยิ่งตำรวจมีอำนาจรัฐเนี่ยมันยิ่งหนักหน่วงเพราะประชาชนก็รู้ว่าตำรวจมันเลวร้ายขนาดไหน
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ตำรวจทุกคนนะไอ้ตำรวจที่ก็มาเป็นเลวเลวร้ายเนี่ยมาเป็นขี้ข้าของระบอบทักษิณนี่มันเลวขนาดไหนแล้วพวกนี้มันตั้งใจมาพิทักษ์ แต่มันเอาตำรวจนะเอาทั้งกรมเอาทั้งตำรวจทั้งตำรวจนะมาพิ เขาเรียกว่าตำรวจเนี่ยคือพิทักษ์สันติราษฎร์ใช่ไหมแต่มันเอาตำรวจเนี่ยมาพิทักษ์ทรราชเห็นชัดเจนไหมเนี่ยใช่ไหมมันถึงต่อสู้กับอีกฝ่ายที่ภาคประชาชนเนี่ยมาว่าพิทักษ์สยามใช่ไหมนี่มันมันต่างกันอันนี้ผมถึงว่าอันนี้ผมจะเห็นด้วยนะว่าการต่อสู้อย่างครั้งนี้อย่าคิดว่าเราแพ้
ค่ะ ทรราช
เราไม่แพ้ประชาชนไม่ได้แพ้ใช่ไหมแต่คนที่แพ้คือความใช้ความรุนแรงคนไม่มีสัจจะ
ค่ะ
เราก็รู้ว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริงไหมมีสัจจะไหมที่พูดว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงจะไม่ทำร้ายประชาชนแต่ไม่ได้เกิดให้เห็นขึ้นมาแล้วอันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละว่าประชาชนไม่แพ้ใช่ไหมประชาชนต้องเดินหน้าต่อไปติดอาวุธทางความคิดติดอาวุธทางปัญญาเดินสู้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะให้กำลังใจคุณเทิดภูมินะคะ
ครับ
ให้กำลังใจพี่ชัดมีเวลาอีกนิดนึงจะส่งกำลังใจให้ใครไหม
ค่อยมาต่อดีกว่า
อ่าอ๋อมีอีกเป็นชุดเลยนะคะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะเครียดเกินไปท้ายรายการท้ายช่วงแรกของรายการนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหัวหน้าขี้ข้าทักษิณว่ามีหัวหน้าแบบนี้มันไม่น่าจะไปรอดหรอกสำหรับรัฐตำรวจนะคะเพราะดูว่าคุณเฉลิมเองเนี่ยดูไม่เข้าท่าเข้าทางในหลายเรื่องโดยเฉพาะกับคลิปนี้น่าจะมีความพร้อมในคลิปแล้วนะคะเดี๋ยวส่งท้ายด้วยคลิปนี้ในช่วงแรกเดี๋ยวและเดี๋ยวกลับมาตีแสกหน้าว่ากันต่อค่ะ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ขอประทานโทษต้องพูดภาษาอังกฤษเล็กน้อย ดูหมิ่นดูแคลนกันเหลือเกิน For what? Lese Majesty ว่าไงฮะ Lese Majesty of the monarchy ว่าไงฮะ Monarchy to British or the Liechtenstein or the Danish or the Dutch ผมไม่ได้คุยหรอกครับ แต่โพลเขาออกมาเขาอยากฟังผมทั่วประเทศ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ พวกผมบังอาจอวดดีอัปรีอย่างนี้ พวกผมไม่รู้สึกรู้สา พวกผมลิเกหลงโลงปลายหี พวกผมเป็นสาวกพันตำรวจโททักษิณ อัปยศที่สุด What do we talk about? We have to talk about the institution, political and economic developments in Thailand, and so on. ว่าไงฮะ And so on.